ค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ทั้ง ช่องแดงแล้วก็ช่องอื่นๆนะคะ ก็มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติเนาะวันนี้วันก็จะมารายงานตัวว่าการที่มาเมืองไทย มาอยู่ระยะยาวๆเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับวันนะคะ ตอนเนี้ยตอนแรกที่คิดว่าการมาอยู่ 5 เดือน เงิน 200,000หรืออะไรเนี้ยน่าจะอยู่สำหรับวันวันคิดว่าตอนนี้ไม่น่าจะอยู่นะคะ เพราะว่าเงินมันตกมาก เงินจากปกติเรา10,000เราเคยแลกได้ประมาณ 50,000หรือ 60,000ตอนนี้มันเหลืออยู่ 20,000 28,000 28,000สองบางวันต่ำจนถึง 25,000เมื่อ 2 วันก่อนวันเพิ่งโอนให้น้องได้แค่ 25,000เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันก็เลยแค่อยากจะมาบอกว่าพวกเราก็จะปรับตัวยังไงอย่างตัววัน ตอนนี้เราก็จะปรับตัวเหมือนประมาณว่า เวลาเราไปเที่ยวไหนเนี่ยเราก็จะเลือก ที่แบบ ไม่มีค่าใช้จ่ายมากจนเกินไปนัก เพราะว่าที่ที่วันอยู่วันอยู่ในโซนทหารเนาะวันอยู่แถวสัตหีบมันก็มีบางจุดเกาะบางเกาะที่เวลาเราอยากไปอย่างเงี้ยค่ะ คนไทยเข้าค่าเข้า 300 ฝรั่งเข้าค่าเข้า 600สองคนน่ะ เงินแค่ค่าขึ้นเกาะเงินก็ 900 แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะไม่ไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะพยายาม save เงินด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราอยู่ระยะยาวๆ เราจะต้องปรับตัวให้ได้เยอะขึ้น ตอนนี้ก็ <coughs> กินค่ะ กินแล้วก็กินน้ำหนักก็ขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปอยู่ในโหมดลดน้ำหนักลงนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็นี่แหละค่ะไม่มีอะไรก็ตอนนี้ก็คือก็จะเที่ยว อยู่แถวๆนี้แหละค่ะยังไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ 2 เดือนที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง 2 เดือนที่ผ่านมาก็มีไปเซอร์ไพรส์สามีวันเกิดสามีอะไรเงี้ยทุกอย่างก็โอเค smooth แต่นั้นมันคือ plan ที่เรา ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราจองโรงแรมเราอะไรไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ ทำตามมันไปแล้วแต่ว่าหลังจากนี้ค่ะก็จะปรับ วิถีตัวเองลงให้ได้มากที่สุด เพราะว่า <coughs> ทุกอย่างมันใช้เงินนะคะ ทุกคนแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ อาจจะต้องโอนเงินมากองในบัญชีไทยของตัวเองไว้อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะ ไม่ไปยุ่งกับบัญชีส่วนตัวที่อยู่ทางต่างประเทศมากจนเกินไปนักอะไรเงี้ยจัด balance ให้ดีๆค่ะอะไรเงี้ยของวันก็ ตอนนี้ก็ต้องงดซื้อแบบตอนแรกจะซื้อจะเปลี่ยนโซฟาไปในบ้าน ก็สรุปยังไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องควบคุมการค่าใช้จ่าย เพราะเราจะต้องอยู่อีก 3-4 เดือนนะคะทุกคน วันจะต้องอยู่ถึงเมษาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะต้อง ปรับตัวเองขึ้นอีกเยอะแยะมากมายอะไรประมาณนี้ plan ที่ตอนแรกที่ว่าจะไปอาจจะต้องไปเยี่ยม พี่ๆทางใต้อาจจะต้องตัดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไป แค่เฉพาะค่าเดินทางแค่เฉพาะค่าน้ำมันวันว่าก็น้องๆหมื่นแล้ว ไหนจะอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบมีหลายอย่าง อันไหนตัดได้ก็ต้องตัดค่ะทุกคน เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวเราเองเราก็ต้องประคองตัวเองให้ไปให้รอดตลอดรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่าอาจจะหยุดไม่ทำงานอีกสักหน่อยสงสัยกลับไปก็ต้องได้ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะชีวิตยังดำเนินไปด้วยเงินนะคะ มันก็จำเป็นที่จะต้องแก้ไขใดๆอยากบอกทุกคนว่า สุดท้ายแล้วคือ เตรียมตัวเองให้พร้อมค่ะ มีก๊อก1ก๊อก2ก๊อก3นะคะ เพราะว่ามันใช้เงินจริงๆค่ะ มาไทยไม่อย่าบอกว่ามันไม่ได้ใช้เงิน มันใช้เงินมากมายจริงๆนะคะทุกคน ก็ ยิ่งคนที่มีบ้านอยู่ไทยแล้วมามันต้องมีซ่อมบ้านนู่นนี่นั่นทุกวันนะคะ ทุกคนมันใช้เงินทุกวันจริงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ใครถ้าคิดว่า plan drop ไว้ก่อนได้ก็หยุดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่จำเป็นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณครับ